อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการเคลื่อนที่วิดีโอเอ่อของ Corel Video Pro X หก นะครับเอ่อ Pro X หก มันจะเหมือนกับ Pro X ห้า นะครับอ่าการเคลื่อนที่วิดีโอที่ผมหมายถึงคือการเคลื่อนที่วิดีโอให้เข้ามาในฉากและออกจากฉากไปนะครับอ่าคราวนี้ผมจะเลือกมาเลือกวิดีโอกันเลยก่อนเลยครับอ่าผมจะเลือกเป็น วี ศูนย์ สาม นะครับ อ่า วี ศูนย์ สาม เป็นวิดีโอที่เป็นพื้นหลังนะครับ ต่อไปเราก็เลือกวิดีโอที่จะนำมาเข้าฉากครับ อ่านี่ผมจะเลือกเป็น พี ศูนย์ หนึ่ง แล้วกันครับ อ่าแล้วลอง test วิดีโอดูนะครับ อาจจะได้ประมาณนี้ครับ อ่าต่อไปเราต้องการให้วิดีโอมันเคลื่อนที่เข้ามา แล้วก็เคลื่อนที่ออกไปครับ มาเริ่มกันเลยครับ กดที่เอ่อวิดีโอที่ Overlay Track นะครับ มากดที่ Option ครับ ดูตรง Basic Motion นะครับ Enter คือการเคลื่อนที่เข้าของวิดีโอ Exit ก็การเคลื่อนที่ออกของวิดีโอครับ อ่าอันนี้ผมจะเป็นเข้าเข้าจากบนซ้ายและออกบนซ้ายนะครับ อ่าตัวนี้คือ Rotate คือการหมุนเข้าของวิดีโอ Fade in คือทำการเออคือให้วิดีโอมันเริ่มเห็นชัดขึ้น ส่วนตัวนี้ Fade out ก็ทำให้วิดีโอจางลงขณะออก อันนี้หมุนวิดีโอขณะออกอ่าผมจะเป็นหมุนเข้ากับหมุนออกแล้วกันนะครับอ่าปิดไป แล้วลอง test วิดีโอดูนะครับอาจะได้ประมาณนี้นะครับ คราวนี้มีอันเดียวเรายังไม่พอ เราต้องการให้มีเอ่อเข้าสี่มุมออกสี่มุม โดยที่เอ่อวิดีโอต่างกันนะครับ มาเริ่มกันเลยครับกดที่ Track Manager นะครับ กดเอ่อดูตรง Overlay Track นะครับ เราต้องเพิ่มจำนวน Overlay Track ก่อนครับ ถึงเราจะใส่วิดีโอได้นะครับอ่าผมเพิ่ม สี่ อันละกันครับ อ่า มันจะขึ้นมาประมาณนี้ครับ สี่ อัน อ่า ต่อไปอันที่สอง วิดีโอที่สองที่ผมจะเอามาเข้านะครับ คือเอาเป็น พี ศูนย์ สอง ละกันครับ อ่า ทำเหมือนกับวิดีโอแรกเลยครับ อ่า กดครับ กดที่วิดีโอก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องขึ้นกรอบสีเหลืองก่อน กดที่ Option ครับ อ่า ก็ดูตรง Basic Motion เหมือนเดิมนะครับ อ่า อันนี้ผมจะเป็นเข้าบนขวาออกบนขวา แล้วก็หมุนวิดีโอด้วยครับ อ่า ปิดไป กด Project อ่า ลอง test วิดีโอดูนะครับ อาจจะได้ประมาณนี้นะครับ อ่า ต่อไปวิดีโอที่สามกับที่สี่ก็ทำเหมือนกันครับ กด Option เข้าล่างซ้ายออกล่างซ้าย หมุนวิดีโอ อันที่สี่ก็เหมือนกันครับ อ่า วิดีโอเกิน ตัดหน่อยครับ อ่า เข้า เอ่อ เข้าล่างขวา ออกล่างขวา หมุนวิดีโอครับ อ่า แล้วก็ลองเทสวิดีโอดูนะครับ อ่า จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่า การเคลื่อนไหววิดีโอก็มีแค่นี้แหละครับ มันก็ไม่ยากนะครับ อ่า ขอบคุณครับ